วิธีเปิดบัญชีกับ ActivTrades หลังจากที่ผมครับได้ทำคลิปรีวิว และทำความรู้จักกับโบรกเกอร์ ActivTrades กันไปแล้วนะครับ คลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำขั้นตอนการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ ActivTrades กัน โดยที่ขั้นแรกครับให้เราเปิดเว็บไซต์ของ ActivTrades ให้คลิกสมัครสมาชิก จะเจอหน้าเปิดบัญชีซื้อขายใหม่ ให้เราทำการลงทะเบียนโดยกรอกข้อมูลดังนี้ ประเทศ ชื่อจริง นามสกุล อีเมล และ password จากนั้นคลิกยอมรับและดำเนินการต่อ กรอกหมายเลขโทรศัพท์และกดดำเนินการต่อ กรอกวันเกิดของเราและเลือกประเทศ จากนั้นคลิกยืนยันและดำเนินการต่อ ต่อมานะครับกรอกข้อมูลที่อยู่อาศัยและรหัสไปรษณีย์ จากนั้นคลิกยืนยันและดำเนินการต่อ เลือกสถานะการจ้างงานของเรา ให้เราใส่รายละเอียดการจ้างงานไปนะครับ จากนั้นกดดำเนินการต่อ เลือกรายได้และการออม จากนั้นกดดำเนินการต่อ จากนั้นนะครับเขาจะให้เราใส่ยอดฝากเงินเริ่มต้นที่ตั้งใจ โดยผมครับจะฝาก หนึ่งพัน เหรียญ ก็กรอก หนึ่งพัน เหรียญครับ จากนั้นกดดำเนินการต่อ เลือกแหล่งที่มาของรายได้ของเรา ต่อมานะครับเขาจะให้เรายืนยันตัวตน ให้เราคลิกที่เริ่มการตรวจสอบ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะต้องทำการอัปโหลดรูปภาพบัตรประชาชนของเรา โดยใช้รูปบัตรประชาชนด้านหน้าและด้านหลัง จากนั้นนะครับเข้าสู่ขั้นตอนการสแกนหน้า ให้เราเปิดกล้องและสแกนหน้าของเราได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเขาจะให้เราเลือกวัตถุประสงค์การลงทุน ให้เราเลือกวัตถุประสงค์หลักในการซื้อขายของเรา ลงอะไรก็ได้ครับ ตอบตามจริงได้เลย จากนั้นกดดำเนินการต่อ ต่อมานะครับเป็นการเลือกแพลตฟอร์มการซื้อขาย ในหน้านี้ครับเขาจะให้เราเลือกแพลตฟอร์มการซื้อขายที่ต้องการ โดยจะมีให้เราเลือกทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน อย่างแรกครับก็คือเป็น ActivTrades อันนี้ครับดีมากๆเลยครับ เพราะว่าสามารถเทรดบน TradingView ได้ ใครที่ใช้ TradingView วิเคราะห์กราฟอยู่แล้วครับ ยิ่งสะดวกมากๆเลย ต่อมาครับก็จะมีเป็น เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ โดยที่ผมครับจะใช้เป็น เอ็ม ที ไฟว์ ในการรีวิวก็คลิก MetaTrader ไฟว์ จากนั้นก็เลือกสกุลเงินบัญชี ต่อมาครับเป็นการยอมรับเงื่อนไขการเปิดบัญชี ให้ทำการติ๊กถูก ฉันตกลงที่จะผูกพันตามคำประกาศทั้งหมดข้างต้น และลำดับต่อมาครับเป็นการยืนยันที่อยู่อีเมล ระบบจะทำการส่งอีเมลยืนยัน ไปยังอีเมลที่เรากรอกไว้ ให้เราเข้าไปในเมล และทำการกดยืนยันอีเมล จากนั้นครับระบบจะทำการตรวจสอบเอกสารของเรา หากเปิดบัญชีเสร็จสิ้นครับ บัญชีของเราจะแสดงอยู่ในหน้าต่างบัญชีจริง เพียงเท่านี้ครับขั้นตอนการเปิดบัญชีกับ ActivTrades ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว คลิปต่อไปครับเราจะมาลองทำการฝากเงินเข้าบัญชีเทรดของ ActivTrades กัน มาดูว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้าง ยุ่งยากไหม ใช้เวลานานหรือเปล่า รอดูกันได้เลย